สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
เลขปลดหนี้เนาะ แชร์ก่อนใครเข้ามาแล้วครับฝากกดไลค์กดแชร์ก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะ เดี๋ยวจะเริ่มวิเคราะห์ไปพลางๆนะครับ เลขปลดหนี้นะครับ เมื่อวานนี้ใครทันมั้งใครไม่ได้ทันเดี๋ยวอาจารย์ให้แคปอีกคนหนึ่งมีคนพิมพ์มาบอกว่าไม่ทันค่ะ แคปอันนี้ของ เมื่อวานนี้ อันนี้ของเมื่อวานนี้นะแคปเลยอันนี้ของเมื่อวานนะครับ อันนี้ของเมื่อวานนะ อาจารย์ก็ทำวิดีโอไปให้แล้วนะครับ อันนี้ของเมื่อวาน เดี๋ยวอาจารย์ขอดูแชร์ก่อน เนี่ยเอาจริงๆเนี่ยเกือบ400คนดูนะครับขอคนละสัก2แชร์ได้ไหม นะครับขอคนละสัก2แชร์ได้ไหมใครมีกลุ่มอาจารย์ฝากแชร์ลงกลุ่มหน่อยนะครับเราจะมาวิเคราะห์ไปพร้อมกันนะครับผม แคปหรือยังครับแคปหรือยัง ใครแชร์แล้วพิมพ์แชร์แล้วมาหน่อยนะครับใครแชร์แล้วพิมพ์แชร์แล้วมาหน่อยใครเป็นคนใหม่ ใครเป็นคนใหม่ขอหัวใจมาหน่อยครับ ใครเป็นคนใหม่ขอหัวใจมาหน่อยใครเป็นคนเก่า กดหน้าว้าวมาให้อาจารย์หน่อยใครเป็นคนเก่ากดหน้าว้าวมาให้อาจารย์หน่อยอาจารย์อยากจะดูซิว่ามีการเตรียมพร้อมกันมากน้อยแค่ไหน นะครับ ใครแชร์แล้วพิมพ์แชร์แล้วมาเลยครับ ส่วนมากจะเป็นคนเก่าและคนใหม่นะครับผสมกันเนาะ แชร์แล้วค่ะคุณอัญชลีขอบคุณมากครับ นะครับขอบคุณมากเลยนะครับคนที่แชร์นะ ใครแชร์แล้วพิมพ์แชร์แล้วมาหน่อยครับ คุณธีรนันท์แชร์แล้วขอบคุณมากครับ นะครับ คุณใจกลางแชร์แล้วขอบคุณมากครับ นะ เดี๋ยวอาจารย์ขอเบาเพลง ขอแบบ แคปหรือยังครับแคปหรือยัง แคปหรือยังเอ่ย แชร์ลง10กลุ่มแล้วค่ะอาจารย์แชร์แล้วค่ะขอบคุณมากครับ เลขปลดหนี้นะครับ เลขปลดหนี้นะครับ งวดประจำวันที่16นะครับ16นะ เลขปลดหนี้งวดประจำวันที่16นะครับ เลขปลดหนี้นะครับงวดประจำวันที่16พฤษภาคมนะครับพุทธศักราช2562 63นะครับโทษที นะครับหวยออกตรงกับวันเสาร์นะครับคือพรุ่งวันพรุ่งนี้เนาะ ว่าตรงกับวันที่16นะครับ แรม10ค่ำเดือน6ตรงกับปีชวดครับ นะครับตรงกับปีชวดหวยออกวันเสาร์มีเลข7ครับ หวยออกวันเสาร์มีเลข7ครับ นะครับเตรียมสมุดปากกามาให้เรียบร้อยนะหวยออกวันเสาร์มีเลข7ครับ นะครับต่อไป หวยออกวันเสาร์กลางเดือนมีเลขอะไรบ้าง หวยออกวันเสาร์กลางเดือนมีเลขอะไรบ้างนะครับ เสาร์กลางเดือนมีเลข1ครับ มีเลข1ครับ มีเลข4ครับ แล้วก็มีเลข7หวยออกวันเสาร์กลางเดือนมีเลข1มีเลข4แล้วก็มีเลข7 1อะไรบ้าง1 4ครับ1 7ครับ4 7ครับ1 4 7ครับ เตรียมจดนะเตรียมจดนะ ครับเราจะไปกันเรื่อยๆนะครับไปกันเรื่อยๆนะ มีเลข1มีเลข4แล้วก็มีเลข7เมื่อกี้อาจารย์บอกว่าอะไรเมื่อกี้อาจารย์บอกว่าอะไร7หวยออกวันเสาร์มีเลข7เพราะฉะนั้นคือเลข7เนี่ยเด่นมาก นะครับเลข7เนี่ยเด่นมากนะครับเพราะฉะนั้นคือท่านก็สามารถที่จะตัดตรงนี้ก็ได้นะครับ1 1 7 4 7นะครับ ไปกันอย่างรวดเร็วนะครับแคปให้ทันนะตั้งใจฟังนะครับเอาสมุดปากกามาจดนะครับเอาสมุดปากกามาจดนะ ลอกการบ้านอาจารย์ให้ทันนะครับ ต่อไป หวยออกวันเสาร์หลักร้อยมีเลขอะไรบ้างหลักร้อยมีเลข1ครับ แล้วก็มีเลข6ครับ หลัก10มีเลข2ครับ หลัก10มีเลข2ครับหลักหน่วยมีเลข5ครับ นะครับ แล้วก็มีเลข7ครับ ตารางนี้บอกว่าอะไรคุณก็ไปซื้อนี่เลยครับ57ครับ52ครับ แล้วก็อะไรอ่ะ21ครับ17อีกแล้วครับผู้ชม67ครับ62ครับ6อะไรอีกอ่ะ51ครับ1551แล้วก็อะไรอีกอ่ะ 65 65อันไปแล้วหรือยังครับ65อันไปแล้วหรือยัง65อันไปแล้วหรือยังน่าสนใจนะครับ65แล้วก็มีอะไรอีก นี่แคปนะครับเห็นไม่เต็มค่ะอ๋อโอเคขอโทษทีครับ ขอโทษที อาจารย์ต้องสงสัยอาจารย์ต้อง เห็นเต็มแล้วเนาะ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับเห็นไม่เต็มขอบคุณมากนะครับ57มีอะไรบ้าง57 52 21 17 67 62 15 65นะครับ เมื่อกี้มีเลขอะไรซ้ำกันคุณจดดีๆตั้งใจจดดีๆและฟังดีๆพรุ่งนี้คุณจะรวยนะครับพรุ่งนี้คุณจะรวยนะครับ ลบนะลบนะ เดี๋ยวอาจารย์ก็แคปไว้ด้วยนะครับ อาจารย์ก็แคปไว้ด้วยเหมือนกันเดี๋ยวจะได้มีหลักฐานเผื่อลูกศิษย์มาด่า ในเพจนะครับ อาจารย์ทำไมให้ก่อนหวยออกคะเนี่ยคุณไม่ได้ตั้งใจตั้งหน้าตั้งตาดูกันเลยนะครับ ต่อไปหวยออก เดือนพฤษภาคมมีเลขอะไรบ้างหวยออกเดือนพฤษภาคมมีเลข6ครับมีเลข1ครับมีเลข9ครับ1 6แล้วก็9ครับหลายคนถามอาจารย์บอกว่า อาจารย์ให้ตารางอย่างเงี้ยใครก็ให้ได้ ถ้าสมมุติว่าคุณไม่ได้ติดตามผมมาจริงๆนะครับ คุณก็ลองไปไล่ให้เองนะครับคุณไม่ต้องมาดู ตารางนี้เป็นตารางโหราศาสตร์คุณด่าอาจารย์ก็คือด่า อาจารย์ขึ้นไปอีกทอดหนึ่งเพราะว่าอาจารย์เป็น เรียนมาจากโหราศาสตร์เรียนมาจากอาจารย์จากอาจารย์อีกทีหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นคือคุณไม่รู้จริงอย่าพูดสุ่มสี่สุ่มห้านะครับอย่าพูดสุ่มสี่สุ่มห้า นะครับมันไม่ดีแก่ตัวคุณเองนะครับ โอเคนะครับ มันเป็นตารางมันเป็นวิชานะมันเป็นวิชานะแต่ทุกคนสามารถวิจารณ์ได้นะครับวิจารณ์ได้แต่คือใช้หลักจนะวิจารณ์ ใช้หลัก ในการวิจารณ์นะครับผม ต่อไปสัตเลขบอกว่าอะไรหวยออกวันเสาร์จันทร์เป็นธนัง5เป็นโภคาหวยออกวันเสาร์จันทร์เป็นธนัง5เป็นโภคาจันทร์คืออะไรครับ2ครับ จันทร์คือ2จันทร์คือ2จันทร์คือ2ครับ2จึงเด่น จันทร์เป็นธนัง5เป็นโภคา2จึงเด่น5เป็นโภคา นะครับ5เป็นโภคาแล้วก็ อังคารเป็นมนตรีอังคารคือเลขอะไรครับ อาทิตย์มาเรียนกันหน่อยอาทิตย์คือ1จันทร์คือ2อังคารคือ3ครับ3เป็นโพ3เป็นมนตรีนะครับและเดชด้วย3เป็นมนตรีและเดชด้วยนะครับ3เป็นมนตรีและเดชด้วย จันทร์เป็นสีเพราะฉะนั้นคือ2เด่นมากครับมี2อะไรบ้าง มี2อะไรบ้าง มี2อะไรบ้าง2 1ครับเห็นไหม2 1 3อีกแล้วตั้งใจฟังดีๆ นะครับ2 1ครับ แล้วคุณก็เอาเลขซ้ำของอาจารย์นี่แหละไปซื้อนะครับ คนที่ เข้ามาใหม่นะครับสามารถไปดูย้อนคลิปแล้วก็ไปดูคลิปของอาจารย์ในช่อง YouTube อาจารย์ได้ คุณตั้งใจดูหวยอาจารย์ สักครึ่งชั่วโมง15นาที สัก15นาที20นาทีก็ได้ แล้วคุณก็ไปซื้อเลขไหนซ้ำเลขไหนที่อาจารย์บอกมากที่สุดพูดมากที่สุดตัวนั้นแหละคุณก็ซื้อมันไป นะครับเลขอาจารย์ไม่เยอะ มีอะไรบ้างครับ2 1 2 2ไม่น่าจะมา2 3 2 5 2 6 2 7 2 8แล้วก็29ครับ ถ้า2ถ้าอาจารย์เด่นให้ ก็มี2 1 2 3 2 5 2 8แล้วก็29จับ2เนี่ยถ้า2มาแค่5ตัวนี้เท่านั้น2 1 2 3 2 5 2 8แล้วก็29คุณไปซื้อตามนี้เลย นะครับคุณไปซื้อตามนี้เลย ต่อไป อะไรเด่นอีก อาทิตย์เป็นมูละอาทิตย์คือเลขอะไรครับ1มาดูสูตรนี้กันครับ อาทิตย์เป็นมูละอาทิตย์คือ1ครับ อาทิตย์เป็นมูละ อาทิตย์คือ1เพราะฉะนั้นมาที่สูตรพิเศษเลยครับอาทิตย์คือ1เพราะว่าอาทิตย์เป็นอะไรครับมูละ นะครับ อาทิตย์เป็นมูละอาทิตย์คือ1 1อะไรบ้างที่มันจะมา1อะไรบ้างที่มันจะมานะครับ เมื่อวานอาจารย์บอกไปแล้วนะไปทวนกันบ้านเมื่อวานนี้ นะครับไปทวนกันบ้านเมื่อวานนี้ด้วยนะ1มี1อะไรบ้างนะครับฟังดีๆเอาสมุดปากกามาจดเลขไหนซ้ำซื้อตัวนั้นไม่ใช่ว่าหวานเลขแต่อาจารย์จะมาคำนวณดูว่าตัวไหนมันเด่นอาจารย์คำนวณตามหลักโหราศาสตร์กำลังดวงดาวนะครับ เลขไหนเด่นคุณก็ซื้อตัวนั้นนะครับเลขไหนมาคุณก็ซื้อตัวนั้นนะครับ มี1อะไรบ้าง1 2ครับ 13ครับ14 15 16 17 18แล้วก็19ครับ ตั้งใจดูนะ อาจารย์จะวงให้อะไรนะถ้า1มา12ครับ13ครับ15ครับ18ครับ17ครับ19เนี่ยอาจารย์ไม่มั่นใจนะถ้าซื้อติดไว้ก็ซื้อไว้ก็ได้แต่มันคิดว่ามันน่าจะอั้นไปแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะว่าเป็นโควิด19อ่ะนะครับ ก็ถ้าอั้นก็ไม่ต้องไปซื้อตัดออกถ้าไม่อั้นก็ติดไว้นะครับติดไว้1มาได้แค่นี้1มาได้แค่นี้13 14 15เดี๋ยวอาจารย์แคปก่อน แคปก่อน แคป แล้วก็มีอะไรบ้างครับเพราะฉะนั้นคือ ที่อาจารย์บอกมามีอะไรบ้างมีคือเด่นอะไร1 2 3แล้วก็4แล้วที่สำคัญ4เป็นกาลีด้วยครับเพราะฉะนั้นคือ4เด่นครับ4เด่นอีกแล้ว นะครับ4เด่นอีกแล้ว4เด่นอีกแล้ว ตั้งใจเอาสมุดปากกามานะ เลขอันตอนนี้อาจารย์1 4 7 2 7 8 5 7 8 1 4 8 0 1 9 4 7 7 5 7 8โหอันหลายเท่เนาะ4เด่น เพราะว่า4เป็นกาลีนะครับพอเราเอามาโพโทษนะครับพอ
สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
เอามาผูกกับดวงไทยลัคนาเวลาหวยออกจะอยู่ที่ราศีกันพอดีเลยครับ อาจารย์จะบอกเสมอนะให้คนที่เข้า VIP ตอนนี้ให้บูชาราหูครับ ไม่ต้องมาทักมาหาอาจารย์อาจารย์ไม่มีขายราหูนะครับอาจารย์มีแต่องค์อาจารย์บูชาแต่องค์พญานาคนะครับอาจารย์ศรัทธาองค์ปู่องค์ย่าอย่างเดียว ให้ไปบูชาราหูเพราะว่าตอนนี้ราหูขยับเข้ามานะครับแล้วตอนนี้สิ่งหนึ่งที่แบบมีเหตุภัยพิบัติกับธรรมชาติกับ ประเทศของเราเนี่ย นะครับ เพราะฉะนั้นคือคนที่อยู่ได้คือการนั่งสมาธิสวดมนต์ทุกๆวันนะครับ พอเรามาผูกกับดวงไทยและคาเวนาหวยออกอยู่ในราศีกันที่บ้านเบอร์4เกาะระหว่างอาทิตย์ตียางศุกร์ ที่บ้านเบอร์4ที่บ้านเบอร์4เกาะนวางอาทิตย์ อาทิตย์คือเลขอะไรครับ1อาทิตย์คือเลข1ครับ14อันไปแล้วหรือเปล่าคนเมื่อกี้นี้บอกอันไหม14ยังไม่อั้นนะครับ17อั้นค่ะอาจารย์ อั้นคือหลายแท้ล่ะ14ยังไม่อั้น ซื้อก็ตัวซื้อที่ไม่อั้นละกันเนาะ เกาะนวางอาทิตย์ตียางสุกสุกคืออะไรครับ5ครับ สุกคือ5นะครับ ตนุรักษ์4นะครับเกาะนวางสุกตียางพุธกันเนี่ยครับ1 4 5 5 4 1ตามนี้นะครับทศมรักษ์แล้วออกนอยไปแล้วนะครับตอนนี้ออกนอยไปแล้วนะไอ้145เนี่ยออกนอยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับออกนอยเป็นที่เรียบร้อยแล้วใครเข้ามาแล้วนะครับอาจารย์ฝากกดไลค์และกดแชร์ครับ ฝากกดไลค์และกดแชร์ครับเพื่อเป็นสะพานบุญให้กับทุกๆท่านนะครับสำหรับสมาชิกใหม่ใครเป็นสมาชิกใหม่กดหน้าว้าวมาให้อาจารย์ดูหน่อยใครเป็นคนเก่าขอหัวใจมาให้อาจารย์ดูหน่อยนะครับอาจารย์คำนวณตามหลักโหราศาสตร์กำลังลงดาวใครดูตั้งแต่ต้นจนจบจะถูกหวยและรวยไปกับอาจารย์ ใครที่ไม่ดูตั้งแต่ต้นจนจบ คุณพลาด นะครับขอแค่เวลาแค่เนี่ยนิดๆหน่อยๆแค่ ครึ่งชั่วโมงเนี่ยกับการที่บางครั้งเปลี่ยนชีวิตไปกับคุณพลิกชีวิต นะครับ ทศมลักษ์ก็เกาะนวางสุขตียางราหูครับ ทศมลักษ์เกาะนวางสุขสุขคืออะไรครับ5สุขคือ5ราหูคือ8ครับ อันอีกไหมเนี่ย85เนี่ย อันอีกไหม อันอีกไหม บูชาราหูที่สี อันอีกไหมเนี่ย8558เดี๋ยวดูสิเลขอันเนี่ย8558มันยังไม่อันก็ซื้อ เพราะว่าอะไรทศมลักษ์ก่อนนวางสุขตียางราหูอาทิตย์วันที่หวยออกเกาะนวางเสาครับอาทิตย์คือเลขอะไรครับเมื่อกี้อาจารย์บอกไปแล้ว1ครับ อาทิตย์คือเลข1อาจารย์สุข6ไม่ใช่หรอคะ สุข6โทษทีนะครับสุข6นะสุข6อาทิตย์7นะครับ เดี๋ยวนะ อาทิตย์1นะครับศุกร์6เพราะฉะนั้นคือ อาทิตย์ วันที่หวยออกเกาะนวางเสาตียางศุกร์เสาคืออะไรครับ เสาคือ7นะครับเสาคือ7 17อีกไหมเนี่ยเมื่อกี้อันไปแล้วอันไปแล้วใครหาซื้อที่ไหนก็ซื้อนะครับหาซื้อที่ไหนก็ซื้อนะครับมันเกาะขนาดนี้มันเกาะไม่เหนียวมันแน่นขนาดนี้งวดนี้จันเด่นมากครับจันเป็นมหาจักรและเป็นเทวีโชคด้วยเมื่อกี้อาจารย์บอกว่าอะไร2จึงเด่น เมื่อกี้สูตรเมื่อกี้ว่าอะไร2จึงเด่นครับ ต่อไป ใครเข้ามาแล้วนะครับ อาจารย์ฝากกดไลค์และกดแชร์นะ อาจารย์ฝากกดไลค์ และกดแชร์นะครับฝากกดไลค์และกดแชร์85ไม่อั้นค่ะไม่อั้นก็ซื้อครับ ที่อาจารย์บอกไปเนี่ยไม่อั้นก็ซื้อนะ เดี๋ยวดูก่อนใครแชร์เท่าไหร่แล้วเนี่ย800เกือบ1,000คนดูเนี่ยนะครับอาจารย์ขอเขา2คนละแชร์2แชร์ได้ไหม2อันนี้อาจารย์วิเคราะห์ไปแล้ว2อันนี้อาจารย์วิเคราะห์ไปแล้ว ใครอยากให้อาจารย์วิเคราะห์อันนี้เมื่อวานนี้งวดที่แล้วนะครับ46ตรงๆจับบนจับล่างตรงๆเน้นๆ พิมพ์มา ใครอยากให้อาจารย์วิเคราะห์อันนี้ ปกติอาจารย์จะวิเคราะห์พรุ่งนี้นะถ้าครบ1,000แชร์อาจารย์จะวิเคราะห์ให้วันนี้เลย นะครับไม่ตรงๆบนคือบน ใครอยากได้สูตรอันนี้บนคือบนเห็นไหมเด่นบนออกเลยครับ46เด่นบน46แค่นั้นเอง คุณก็ไปดูคุณเอาจริงๆนะ คุณไปดูที่อาจารย์วิเคราะห์เนี่ยคุณซื้อ46ไม่ต้องกลับ บนคือบนล่างคือล่างครับสูตรนี้ ใครอยากได้มาอาจารย์ขอ1,000แชร์ครับ มาอาจารย์ขอ 1,000 แชร์ ขาดอีก400แชร์ครับ ขาดอีก400แชร์ ใครแชร์มากที่สุด เมื่อกี้อาจารย์บอกว่าอะไรนะ4เด่นมาก4เด่นมากเพราะว่า4เป็นกาลี อาจารย์คิดถ้ามาเบิ้ลอาจจะออก44ก็ได้นะครับเลขนี้เลขสวยนะ ใครแชร์มากที่สุดตอนนี้หวย ไม่มีแล้วนะครับไม่มีแล้วนะ หวยตอนนี้รางวัลที่1เนี่ยมาอยู่กับอาจารย์หมดแล้ว นะครับ ใบนี้อาจจะเป็นรางวัลที่1ก็ได้ ต่อไป ได้เป็นสมาชิกเข้านอยได้ไหมคะอาจารย์ได้ครับ เข้าได้เลยครับอาจารย์ให้ฟรีนะนอยนะ แต่ VIP ก็ เดี๋ยวขอลบก่อน บนเด่น ขอเข้ากลุ่มด้วยคนค่ะอาจารย์ได้ครับได้ครับแชร์เลยแชร์เลยคนอยากเข้ากลุ่มนะแชร์เลยนะครับกลุ่มอาจารย์ให้ฟรีนะกลุ่มอาจารย์ให้ฟรีนะครับไม่ต้องเรียกเก็บเงินนะครับ กลุ่มอาจารย์นะครับให้ฟรี บนเด่นอะไร บนเด่น1ครับ1ครับ ขอเป็นสีเหลืองก็ได้อ่ะ1โอเค1ครับ2ครับ4ครับ เหมือนจะไม่ค่อยเห็นเนาะ เห็นไหมครับเห็นไหม1ครับ2ครับ4ครับแล้วก็8ครับ รองก็คือ5กับ7ครับ บน ท่านก็ซื้อไปเลยครับ1 2ขอเป็นสีขาวนะครับ1 2ครับ1 3 1 4 1 8 1 9 1 5แล้วก็17ครับ ล่างคุณก็ซื้อไปเลยครับ23 24 28 29 25แล้วก็27ครับ4คุณก็ซื้อไปเลยครับ48 45 47แล้วก็49ครับ ต่อไป8เด่น8เด่น คุณก็ซื้อไปเลย85 80 82 87 86แล้วก็89ครับ ต่อไป5 51 52 54 57นะอันนี้คือก็ไม่ต้องกลับอันนี้เป็นกรณีไม่ต้องกลับนะแทงบนคือบนเลยนะครับบนคือบนล่างคือล่างนะคุณก็ลองเอาไปเปรียบเทียบสูตรเอานะครับ ล่างเด่น5 4 1 2ครับลักษณะคล้ายๆกันเลยนะครับ งวดนี้บนและล่างนะครับ ก็มี54ครับ51 52 56 53 41 42 46 43 45 48 47แล้วก็49ครับ อันนี้ก็เป็น12 16 17 18 19แล้วก็13อันนี้ก็เป็น26 23 28แล้วก็29อันนี้บนคือบนล่างคือล่างอ่ะแคปเลยของวันที่16พฤษภานะครับพฤษภานะ แคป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 เห็นไหมเอ่ยเห็นไหม เห็นไหมครับ เหมือนจะเห็นไม่หมดเลย ไม่ชัดค่ะไม่ชัดค่ะ เห็นไหมเห็นยัง แคปเลยแคปเลย คุณทีละผมบอกว่า เนี่ยคุณเพิ่งเข้ามาใหม่เนี่ยคุณไปดูคลิปย้อนหลัง นะครับคุณไปดูคลิปย้อนหลังอะไรที่มันซ้ำกันมากที่สุดอันนี้มันเด่นบนเด่นล่างผมไม่ได้คุณซื้อหมดนี่คุณซื้อหมดนี่คุณก็ตายอะสินะครับ ไม่ต้องคุณตายหรอกผมก็ตายผมก็ไม่มีเงินซื้อหรอกหมดเนี่ย นะครับแต่คือสูตรเนี้ยมันคือสูตรเด่นบนคือบนล่างคือล่างคุณก็ต้องไปจับที่ไอ้สูตรที่ผมไปให้ดูน่ะมันเด่นบนเด่นล่างนะครับ เห็นไม่หมดค่ะ เนี่ย ลาไปที่คลิปนี้แล้วกันนะครับลาไปจากคลิปนี้นะ ลาไปจากคลิปนี้นะครับ